กราบสวัสดีกับสุภาพบุรุษหน้าตาดีแล้วก็สวัสดีกับสุภาพสตรีหน้าตาสวยทุกท่านด้วยนะครับ ขออนุญาตรีวิวเกมต้อนรับลมหนาวกันสักหน่อยครับ กับเกม The Great Icescape หนีฝ่าแดนน้ำแข็งนั่นเองนะครับ วันนี้มากับเจ้าเพนกวินน่ารักน่ารักมุงมิงฟุ้งฟริงกันสักหน่อยครับทุกคนคือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าต้อนรับเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ทุกคนครับลมเย็นๆเรามาเล่นอะไรกันดีครับ ทุกคนก็ต้องเล่น The Great Icescape จากค่าย PG นะครับ ทุกคนครับบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ ทุกคนผมไปลองเล่นมาแล้วแล้ววันนี้ก็ขออนุญาตรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทรงเอทรงซอได้เอาไปปรับใช้หรือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่แบบว่าเล่นและสนุกแน่นอนนะครับสำหรับใครชอบเล่นเกมสไตล์นี้นะครับ คืองี้ชนะรางวัลสูงสุดถึงคูณ 50,000 ใช่ไหมคูณ 50,000 พร้อมการหมุนซ้ำโบนัส และการหมุนซ้ำอีกบอกเลย หวานเจี๊ยบแน่นอนครับ เอางี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ทุกคนเอางี้เอางี้เอางี้เอาอะไรกันแน่ครับทุกคนครับ เน้นสุดไม่เน้นส่งเน้นทุดงไม่เน้นน้ำลายเกมต้อนรับหน้าหนาวบอกเลยต้องเกมตัวนี้นะครับ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเขาเรียกว่าจะมาหาค่าขนมเอาไว้ไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับ ทุกคนครับอยากจะแบบว่าเล่นสนุกสนุกมันๆแล้วก็บวกคำว่าเขาเรียกว่ารีวิวไปในตัวด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไม่ต้องพูดแพร่มอะไรให้มากความนะครับยังไงขอกราบขออภัยในบางลีลาด้วยแล้วกันหน้าตาเกมเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งคนทุนน้อยทุนหนักทุนเบานะครับและผมขออนุญาต auto mode turbo ไปเลย30 ทีอย่างที่ผมเรียนไปทราบเมื่อตอนต้นคลิป คือเกมตัวนี้นะครับถ้าเป็นไม่ได้ให้ auto mode turbo ดีกว่าครับแต่ตอนนี้ 3 เกียร์เท่านั้นครับทุกคนครับการหมุนซ้ำโบนัสเข้ามาแล้วเข้ามาแบบงงๆครับทุกคนครับ bet หลักสิบก็หวดมันๆได้ครับทุกคนแหมมาแล้วบอกเลยว่ารอบนี้สุดสัปดาห์นี้ได้เงินค่าขนมไปเที่ยวเขาเรียกว่าโรงแรมระดับ 5 ดาว จองที่พักแบบว่าเอาต้อนรับลมหนาวกันไปเลยนี่ครับตัวหลอดสีฟ้าถ้าเต็มมันก็จะบวก ตัวหลอดสีชมพูเต็มก็จะบวกเขาเรียกว่ารอบการหมุนปีกครับตอนนี้เงินรางวัลเข้ามา 2,320 บาท โรงแรมระดับ 5 ดาวที่จะจองนะครับทุกคนครับเขาเรียกว่าเป็นโรงแรมต้อนรับหน้าหนาวเลยละกันนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ในช่องฟีดด้วยละกันนะครับ เกมต้อนรับหน้าหนาวผมแนะนำอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ ทุกคนครับก็เขาเรียกว่าจะไปฮันนีมูนนะครับทุกคนพาสุดที่รักหรือว่าสีภรรยานั่นเองไปฮันนีมูนต้อนรับหน้าหนาวลมหนาวอะไรเพนกวินเขามาอีกแล้วครับ ทุกคนครับงงกันเป็นไก่ตาแตกนะครับ ทุกคนครับ ถ้าคิดว่าชอบมองกี่รอบก็ใช่นะวันนี้มารีวิวเกมเอาแบบมันๆสนุกสนุกขำๆนะครับ ทุกคนหยุดมองหาอะไรจะมองเห็นนะเกมสนุกสนุกอีกเกมนึงต้อนรับหน้าหนาวทานน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบนะครับ ทุกคนหมดแล้วนะสำหรับหน้าร้อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ขออนุญาตรีวิวเกมตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวถ้าหวานใจนะครับ เห็นว่า รอบนี้เรามีเขาเรียกว่ามีค่าขนมพาสุดที่รักไปเที่ยวหาที่พักแบบว่าอยู่บนยอดเขาหรือว่าต้อนรับลมหนาวลมหนาวแบบว่าแจ่มๆนะบอกเลยว่าเฟี้ยวเลยนะครับทุกคนครับก็รู้อยู่นะครับว่าไปทำอะไรนะบริการทุกระดับประทับใจจริงๆครับทุกคนครับตอนนี้ Total Win ไป 3,400 แล้วครับและตัวสีฟ้าบวกอีกเป็นตัวคูณนะครับทุกคนแหมเต็มคาราเบลแน่นอนครับระดับ5ดาวที่พักระดับ5ดาวที่จะจองในสุดสัปดาห์นี้ต้องเข้าแล้วนะจ๊ะต้องเข้าถึงถึงจะเข้าใจนะทุกคนผมอ่ะเป็นคนรักเมียนะครับทุกคนก็อยากพาเมียไปเที่ยวต้อนรับหน้าหนาวหน้าหนาวสนุกสนุกกันสักหน่อยนะครับทุกคนขออนุญาตโมขี้โม้สักหน่อยนะครับ <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับทุกคนครับตอนนี้ตัวคูณเพิ่มมาอีกแล้วหัวใจ3ดวงมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละครับทุกคนครับหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆถ้าตัวหลอดเต็มนะลูกอย่างนี้มีให้เห็นทุกวันแน่นอนครับกับเกม The Ice Great Escape อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับทุกคนคือผมเรียกว่าไอเกมไอเจ้าเพนกวินตัวนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ดูนะครับตอนนี้ไปครึ่งหมื่นแล้วครับแล้วก็เงินรางวัลรวมมาอีกแล้วหวานเจี๊ยบแน่นอนสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวขออนุญาตหา contact ก่อนนะครับว่าเจ้าที่พักพาหวานใจสีภรรยาไปเที่ยวต้อนรับหน้าหนาวที่ไหนกันดีครับทุกคนครับยามท่านเหงาเราคือเพื่อนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพอก่อนดีกว่าได้มาตอนนี้ 8,946 บาทจากทุนหลักสิบนะขอย้ำว่าทุนหลักสิบนะใครอยากจะเล่นก็ลองไปหามาเล่นดูได้นะครับทุกคนเพราะว่าเมียสั่งห้ามท้อเดี๋ยวมันไม่พอใช้หนี้ครับขออนุญาตไปเขาเรียกว่าเดี๋ยวไปหา contact เพื่อที่จะพาสุดที่รักหรือสีภรรยาไปเที่ยวต้อนรับหน้าหนาวลมหนาวกันสักหน่อยครับว่าตอนนี้เริ่มต้นเขาเรียกว่าฤดูหนาวยังไม่เต็มตัวหรอกแต่ก็ลมเย็นเย็นๆเรามาเล่นอะไรก็ทราบกันดีนะครับก็ลมเย็นๆมาแล้วก็อยากจะพาสุดที่รักไปเที่ยวนะครับทุกคนครับก็ได้ค่าขนมจากเกมตัวนี้นะครับอย่างที่ผมรีวิวไปเล่นง่ายๆครับทุกคนครับรู้จักเดี๋ยวจะรักเองเอางี้ฝากไว้ในช่องฟีดด้วยละกันนะครับกับเกมเจ้าตัวเพนกวิน The Great Icescape นะครับไปครับทุกคนครับต้องหามาเล่นนะจ๊ะ